ฮัลโหลพี่ก๊อก <coughs> วันนี้เสียงจะแย่หน่อยนะคะ
หวัดดีจ้าเห็นเห็นเห็นพินไว้ว่าจะคุยห้านาที
เพราะว่าติดโควิดเรียบร้อย
ครับ เฮ้ยเกมแล้วเหรอ
คือขอเวลาแค่ห้านาที เพราะว่ารู้สึกผิดที่ตัวเอง
ได้เลย
ติดโควิด แล้วก็เวลาไทยวันนี้วันที่ยี่สิบสามเป็นวันเกิดคุณสามีไงทุกอย่างก็แพลนก็เลยพังหมดเลย
เออ เอ้า เหรอคนคน่ที่แล้วเมื่อกี้เขาเขาน่าจะเกิดยี่สิบสองหนูสามีหนูยี่สิบสาม
ใช ใช่
Happy birthday to you <laughs>
Day to you อะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปคือแบบ เออเอ็นดูเลยอ่ะแพนพังพินาศวิสันตโลมากไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ก็เลื่อนไปหน่อยแค่เลื่อนนิดเดียว
ใช่
เนาะไม่ตรงวันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ใช่ ก็เลยว่าเออขออวยยศคุณสามีนิดนึงว่า
ครับ ได้ได้ได้
ปีนี้เป็นปีที่สิบห้าที่ได้อวยพรนางใช่ไหมก็เลยแบบอยากจะบอกว่าแบบความรักดีๆอ่ะมีเข้ามาให้ทุกคนแหละดังนั้นก็คือแบบนางก็ถือว่าเป็น
เออ อืม
เป็นความรักที่ดีเลยอ่ะพี่ก๊อกคือแบบ
ครับ
เป็นคนที่เราใช้สมองเลือกมากกว่าใช้หัวใจอ่ะแล้วมันแบบเหมือนพอเราคบกับคนนี้ทำมันทำให้เราดีขึ้นทุกอย่างอ่ะ
อืม
อืมก็เลยรู้สึกว่า ต้องบอกเขาสักหน่อยว่า
ครับ
สิบห้าปีแล้วฉันก็ยังรักเธอเหมือนเดิมเลยนะขอให้เขามีความสุขสุขภาพดีแล้วก็เออขอบคุณที่เขาเลือกเราด้วยพี่ก๊อก
อืม
อืมขอบคุณที่เราสู้กันมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณที่เขาเป็นคนดีแบบนี้แล้วก็ขอให้ เขาเป็นคนดีแบบนี้ตลอดไป ยังไงก็ ก็รักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ ความห่วงใยที่มีให้ทุกวัน
โอเค
ค่ะ
ก็ขออวยพรให้ทั้งคู่นะทั้งอีฟแล้วก็สามีนะครับ รักกันแบบ ตราบนานเท่านานอ่ะพี่ไม่รู้ว่ามันจะนานแค่ไหนแต่ตราบนานเท่านานนะนะแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะมีโอกาสก็ถ้ากลับเมืองไทยแล้วเรามีบุญก็ได้เจอกันสักครั้งก็ดีนะครับ
กลับเมืองไทยปีหน้าแน่นอนพี่ก๊อกเป็นคนหนึ่งที่ที่ไม่ว่าพี่อยู่ที่ไหนก็จะติดต่อไปว่าต้องขอเจอค่ะ
ได้เลยได้เลยปีหน้าพี่เปิดตัวอยู่แล้วปีนี้พี่ก็ยังไม่ค่อยพร้อมโอเคได้เลยครับผม
ค่ะ ได้
ขอบคุณมากแล้วมี
ขอบคุณมากนะคะพี่ก๊อก
มีอะไรหลังไมค์กันต่อเนาะโอเค
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
หายไวๆเด้อ
ค่ะ
เออ